คริสตศักราชนะครับ จนถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันยี่สิบห้า
ค่ะ
นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความสูญเสีย ของคริสตจักร ทีนี้ก็ติดตามพิธีหลังจากนี้นะครับ จะเป็นอย่างไร ก็ขอแสดงความเสียใจ กับบรรดาคริสตศาสนิกชน
ค่ะ
เพราะถือว่าเป็นความสูญเสียไม่ใช่เฉพาะชาวคริสต์แต่หมายถึง วงการศาสนาเพราะว่าพระองค์เนี่ยเป็นมิตรกับทุกศาสนา นะครับ แล้วเคยมีคณะสงฆ์ไทยเนี่ยเดินทางไป
อืม
เอ่อเข้าไป
เข้าเฝ้า
เข้าเฝ้าพระองค์ด้วย
ค่ะ อืม
นะเมื่อปีที่แล้วนี่เอง
ค่ะ
นี่ครับ นี่คือ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมปีที่แล้วนะฮะ
ค่ะ
พระสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงต้อนรับ พระสงฆ์วัดพระเชตุพนและพระธรรมทูต
อืม
นะนำโดยเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมฮะ
ค่ะ
เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม นะ เนี่ยพระองค์ ทรงต้อนรับ นะ ด้วยมิตรไมตรีที่ อบอุ่นอย่างยิ่งนะ นะครับ แล้วสมเด็จพระสันตะปาปาทรงมีกระแสพระราชดำรัสและมีพระราชปฏิสันถานส่วนพระองค์ ทรงจับพระหัตถ์ นะพระราชทานของที่ระลึก แล้วทรงเน้นย้ำความสำคัญการทำงานร่วมกันใกล้ชิดระหว่าง พระศาสนจักรและชาวพุทธนะในการจัดการกับ
อืม
ความแตกแยกในโลกนะ
ค่ะ
นี่อันนี้คือภาพบรรยากาศเมื่อเดือนพฤษภาปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วน่าจะเป็นคณะสงฆ์ไทยคณะสุดท้ายที่ ได้เข้าเฝ้าพระองค์
อืมค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผู้คนจดจำเกี่ยวกับพระองค์ท่านก็คือทรงเป็นมิตรกับทุกศาสนาและพยายามสร้างสันติภาพ
ค่ะ
อย่างยิ่ง นะครับ คุณวินเรียววาริน ศิลปินแห่งชาติ ได้มีการโพสต์นะฮะ การจากไปของโป๊ปฟรานซิสเป็นหมุดหมายหนึ่งของคริสตศาสนาและเป็นหมุดหมายที่เกี่ยวกับเมืองไทย เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในห้วงเวลาแห่งสวัสดิมงคลสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเสด็จเยือนไทย เป็นครั้งแรกที่มาไทย
อืม
เนี่ยที่คุณวินเล่าเรื่องนะครับ
ค่ะ
นะแล้วทำให้เห็นนะ ในวันที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเสด็จเข้าเฝ้า เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช ที่พระอุโบสถวัดราชบพิตร นะ คือได้เห็นเลยความสมถะมักน้อยเมตตาเหมือนกันทั้งคู่
อืม
นะฮะ เนี่ยอันนี้ที่คุณวินเลียววารินเล่าย้อนกลับไปในวันที่พระองค์เสด็จมาไทยแล้วก็ทิ้งท้ายคุณวินเลียววารินเนี่ยบอกว่า ความรัก ความเมตตาสำคัญกว่าความเกลียดชัง และสันติภาพโลกเริ่มต้นที่ใจของเรา สมควรถือโอกาสนี้เตือนใจ สันติภาพสำคัญกว่าการทำลายล้างกัน นะเพราะว่าพระองค์เนี่ยอย่างที่เรียนทรงเป็นมิตรกับทุกศาสนา ส่วนนายกรัฐมนตรีของไทยนะ นางสาว